หลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับที่ลุงแมวคุยไปถึงการเปรียบเทียบการเล่น Assassin's Creed Shadow นะครับบนตัว Nintendo Switch สอง นะแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับผมเล่นบนตัว Xbox Ally แล้วก็บอกว่าบน Switch สอง ก็เล่นได้แหละ แต่ว่าก็อาจจะอย่าไปคาดหวัง performance อะไรเยอะนะ แต่มันก็เล่นได้สนุกเพลิดเพลินประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมสนุกแล้วก็ performance มันก็พอไหวนะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้แบบ the best นะครับ the best experience นะ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องเล่นบนตัวเอ่อ Xbox Ally หรือว่าเครื่องเล่นเกม พี ซี พกพานะครับ ก็จะให้แบบความรู้สึกที่เต็มกว่าเนอะแต่ว่าแน่นอนก็นำมาซึ่งแบบจอเล็กกว่าและอื่นใดเนอะ แล้วก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาลุงแมวว่าเป็นคอมเมนต์ที่ทรงคุณค่าที่สุดนะสำหรับคนที่เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch สอง นะครับ หรือว่าตัว Xbox Ally แล้วก็เครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี อื่นๆเนี่ยก็คือว่าการเล่นเกม Third Party นะครับ บนตัว เครื่องเล่นเกม พี ซี พกพาเนี่ยให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า เพราะว่าการเล่นเกม Third Party เนอะเอ่อ Triple A ต่างๆเนี่ยมันก็มีความแรงเข้ามาเกี่ยวข้องประมวลผลทางด้านกราฟิกนะ ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนว่าการเล่นบนเครื่องอื่นที่แรงกว่านะครับ อย่างเช่นเครื่องพกพา พี ซี เนี่ยมันก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า แล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงการจับถือนะ แบบนี้นะครับนี่ที่มันเหมือนกับการเอาจอยมาผ่าครึ่ง แล้วก็แปะเข้าไปที่จอยนะมันอาจจะมีความแบบ หนาความอะไรบ้างนะ แต่ว่าในภาพรวมอาจจะพูดได้ว่าอันนี้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม ที่มันเน้นแอคชั่นนะ เน้นแบบการเคลื่อนไหวรวดเร็ว แล้วก็ความแรงต่างๆใดๆนะในขณะที่ตัว Nintendo Switch สอง เองเนี่ย ท่านผู้ชมก็บอกว่ารักมันอย่างที่มันเป็นนะลุงแมวว่าอันนี้เนี่ยเป็นคำพันล้านเลยนะครับ ในความหมายก็คือว่าเอ่อ Nintendo Switch สอง รักมันอย่างที่มันเป็นคือด้วยลักษณะของเขาเองนะ ไม่อยากจะพูดคำนี้แต่มันก็เป็นความจริงว่าเอ่อเครื่อง Nintendo Switch สอง แรงขึ้นกว่า Nintendo Switch หนึ่ง มากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงถึงขนาดจะไปเล่นแบบ Triple A ได้แบบว่าให้ประสบการณ์ที่ราบเรียบสุดๆ ย้ำอีกทีนะว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัว Xbox Ally สีขาวเนี่ยหรือว่า Xbox Ally X หรือ พี ซี พกพานะก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ซึ่งหลายๆคนพอได้ยินลงมาพูดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็เอ่อหมายความว่ามันด้อยกว่าใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะครับ ด้วยความบางที่ต่างกันในความสามารถในการพกพาตัว โอ เอส ของตัว Nintendo นะที่เขาออกแบบมาได้ประสานมากนะหน้าจอใหญ่นะครับ การใช้งานสะดวกต่างๆใดๆเนี่ยคือเขาก็เป็นลักษณะของเขาแบบนี้แหละ ก็เลยอยากจะเคาะฟันธงเลยนะ ขีดกรอบนะสำหรับลุงแมวนะครับว่าลุงแมวคิดว่าตัว Nintendo Switch สอง เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นเกม Exclusive เขาก็ Optimize มาสำหรับเล่นบนเครื่อง Switch สอง อยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนว่าเราไปหาเล่นเครื่องอื่นไม่ได้นะครับ เกมที่พูดมาก็อย่างเช่น Donkey Kong เนอะ Mario Kart World นะครับ แล้วก็ เกมเอ่อ Kirby นะ Kirby Air Rider นะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรออกมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่นี่คือเกม Exclusive ของ Switch นะที่หาเล่นที่อื่นไม่ได้ อันนี้ยังไงก็เล่นบน Switch ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่สองลุงแมวคิดว่าแนวเกมต่างๆนะที่มันไม่ได้ต้องการการบังคับที่ซับซ้อนนะครับ หรือว่าแบบการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วก็คือว่า เช่นนะเกมสายฟาร์มอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วนะเอ่อ Story of Seasons นะครับ Grand Bazaar ใช่ไหมตัว Fantasy Life I เนอะ Rune Factory นะครับ Guardian of Azuma เนี่ยอันนี้คือเกมสายฟาร์มฮิลใจอ่ะ Everybody's Golf นะครับ ก็อัปเดตเป็น หกสิบ เอ ฟ พี เอส แล้วนะ พวกนี้คือเป็นเกมชิลๆอ่ะไปเรื่อยๆนะ อันนี้ไม่ต้องการ การบังคับที่ซับซ้อนใดๆนะ รวมไปถึงเกม เจ อาร์ พี จี ที่ลุงแมวชอบมากนะครับ เกมวางแผน เกม เจ อาร์ พี จี เกมเนื้อเรื่อง เกมที่เป็นตัวหนังสือเยอะๆ อย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเล่นบนนี้ได้ดีนะครับ Octopath Traveler ศูนย์ ใช่ไหมโอ้อันนี้ให้ประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่สุดยอดนะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักมากถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว XBOX Ally X นะครับ Final Fantasy Tactics นะครับอ่ะอันนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีอ่ะรวมไปถึงโปเกมอน แซด เอ เนาะ Persona อย่างเงี้ยอาจจะได้ สามสิบ เอฟ พี เอส แต่ว่ามันก็ไม่ได้เอ่ออะไรมากเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ Turn Based อะเป็นสายประมาณเนี้ยลุงแมวว่า Switch ก็ยังได้เพราะว่าหน้าจอมันก็ใหญ่เนอะแล้วก็แน่นอนว่าเกมที่เรายังหาเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นได้ยากลำบากก็คือการเล่นในสไตล์ Couch Co-op นะครับ นั่งเล่นด้วยกันนะ จอยถือจอยคนละอันแล้วก็มีทีวีแล้วก็นั่งเล่น เช่น Mario เช่นตัว Mario Jamboree นะครับ นี่ไง Mario Kart World นี่ก็ได้เหมือนกัน คือเป็นการเล่นกับคนอื่น เกมที่เล่นในครอบครัวเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยตัว Switch เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าหาอย่างอื่นมาแทนได้ยาก เพราะว่ามันก็เรียบง่ายในการต่อกับทีวีนะ เสียบตัว dock ปุ๊บก็เล่นได้เลย อันนี้คือ Switch อย่างที่ Switch เป็นนะ แต่สิ่งที่ลุงแมวจะเลิกทำแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คือว่าจะเลิกซื้อเกม Third Party สายแอคชั่นนะ สายที่แบบว่าต้องการกินทรัพยากรสูงๆอ่ะมาเล่นบน Switch นะมัน ไม่ไหวหรอกนะ แล้วก็ เหมือนที่เคยบ่นไปเขาไม่ไหวก็คือเล่นได้นะ แต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้สุดขีดนะ ในเมื่อเรามีทางเลือกอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเราก็จะเล่นเกมเหล่านั้นบนตัวนี้แทน แล้วก็แยกกันไปเลยเหมือนที่ลุงแมวเคยพูดนะว่าราคาเราจ่ายเท่ากันนะราคาเกมนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเรามาเล่นบน Switch อ่ะมันก็เล่นได้นะ แต่ประสบการณ์มันอาจจะไม่เท่ากับการเล่นบนแพลตฟอร์มอื่น ซึ่งอันนี้ก็จะขัดแย้งกับที่เคยพูดนิดนึงว่าอยากให้เลือกไปเลยว่าเราจะเล่น บนเครื่องไหนนะมันจะได้จบจบไปนะจะได้ติดตามจะได้เป็นสาวกเช่นถ้าเลือก Switch เนี่ยก็จะได้เป็นสาวกเกม Switch ไปเลยอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าในความเป็นจริงโลกตอนนี้มันมีหลากหลายอ้าวคนเรากลับด้านกลับคำซะงั้นก็เลยคิดว่า Switch ก็เล่นเกมแนว Switch นะครับที่เอ่อเล่นได้ดีแล้วก็มีความสุขนะแล้วก็ถ้าเล่น เกม Triple A แบบอื่นนะครับเกม Action ใดๆก็เล่นบน Xbox Ally ก็มีความสุขไปอีกแบบนะเล่นหน้าจอก็เล่น PlayStation ห้า นี่ก็มีความสุขไปอีกแบบเหมือนกันแล้วก็เล่นเกมวางแผนก็ไปเล่นบน พี ซี ก็มีความสุขไปอีกแบบเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่า ต้องมีสี่เครื่องเลยนะหรืออะไรกันแต่ข้อดีของการ เล่นเกม พี ซี พกพาเนี่ยต้องไม่ลืมว่าซื้อบนนี้มันเล่นบน พี ซี ได้ด้วยนะอ่าถ้าใครอยากจะตัด ตัว Play ห้า ออกไปนะตัว Combination มันอาจจะกลายเป็น หนึ่ง Switch นะครับสอง ตัวเครื่องเล่นเกม พี ซี พกพาแบรนด์อะไรก็ได้นะถ้าไม่ได้สนใจตัวนี้ก็มีตั้งหลายแบรนด์นะสเปคก็มีหลายอันหลายราคาให้เลือกนะครับแล้วก็ พี ซี อ่าแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่า สิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะขาดไปอย่างเดียวก็คือเกม Exclusive ของ PlayStation ห้า ซึ่งถามว่า เดี๋ยวเขาก็เอามาลง พี ซี ถ้ารอได้นะแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวนี้ PlayStation ห้า ก็ราคาก็ไม่โหดนะครับผมก็ราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะช่วงลดราคาก็เก็บให้ครบเถอะเก็บให้ครบนะเก็บให้ครบก็จะได้จบๆไปเช่นเดียวกันอืม คิดยังไงนะกับเรื่องนี้นะดูมาว่านี่คงเป็นทางเลือกที่ทางเลือกไหมล่ะทางที่น่าจะเป็นที่สุดแล้วมั้งคือเข้าใจว่าบางทีการยอมยอมซื้อหลายเครื่องนะมันอาจจะ ทำให้เรามีทางเลือกมากกว่านะแล้วเผลอๆอ่ะข้อดีของมันก็คือเราได้ประสบการณ์เต็มที่สุดบนทุกเครื่องใช่ไหมครับในในแต่ละเกมนะแล้วรวมๆกันอ่ะเราอาจจะเสียเงินน้อยกว่าด้วยมั้งนะไม่แน่ใจนะคือว่าหรือว่าต่อให้เราอาจจะเสียเงินมากขึ้นหรือเท่าเดิมแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้ความสุขที่ได้เนี่ยน่าจะมากกว่าแหมไม่รู้จริงหรือเปล่าคิดยังไงก็แบ่งปันมาได้โอเคลุงมาลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม